มึงโปรดจำไว้นะจะดีจะเลวกูก็รักมึง
สวัสดีครับผมปืนกิตติพันธุ์นะครับสวัสดีเพื่อนๆในช่องของผมด้วยนะครับขอบคุณที่ติดตามกันมาตลอดนะครับคลิปนี้ก็จะมาแจ้งผลงานเพลงใหม่ของผมนะครับชื่อเพลงว่ามึงจำไว้นะนะครับในค่ายเพลง Melon Music นะครับตอนนี้ปล่อยตัวอย่างไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปชมกันสักครู่นึงนะฮะ
ต่อให้เป็นทุกข์ ก็เป็นความสุขของกูตรงนี้แค่มีมึงอยู่ ชีวิตกูไม่ต้องการใคร มึงโปรดจำไว้นะจะดีจะเลวกูก็รักมึงกูเลือกมึง แล้วจะมีแค่มึงถึงวันกูตาย กูจะอยู่ดูแลมึงดู
ขอบคุณมากครับจะลงเต็มเพลงในวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคมนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้นะครับตรงกับวันคริสต์มาสพอดี ก็ฝากเพื่อนๆช่วยติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับปืนกิตติพันธุ์ในค่ายเพลงใหม่ Melon Music กับเพลงมึงจำไว้นะนะครับวันนี้ขอบคุณมากๆเลยนะครับสวัสดีครับผม
จะมีแค่มึงถึงวันกูตาย กูจะอยู่ดูแลมึงดู